ก็สวัสดีครับทุกคน ก็วันนี้ผมคือเมื่อวานนะผมปลดล็อกไข่มาใช่ไหม เมื่อวานผมปลดล็อกผมเล่นปลดล็อก โมลิสอะ แล้วก็เปิดไข่แล้วก็ได้ไอ้เจ้ากบไอ้ตัวเนี้ยกบเอ็กโค โอ้โห โชคดีมากเลยอะ <coughs> แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมโชคดีก็คือมีพริกที่เป็นสีทอง แล้วก็มีอีกหลายๆอย่างที่ผมโดนฝนดาวตก แล้วผลไม้ของผมก็เป็นอย่างนี้เลยอะ โอเค งั้นผมขอให้กบไปทำงานต่อแล้วกัน แล้วผมก็จะเอาพริกไปขายนะ <coughs> เสียงแหบนิดหน่อย ไปกินขนมครกมา ใส่เสื้อป๋าบอลแล้วดีเท่ไหม100,000เองอะ ร้านใหญ่เลย ผมแอบฟาร์มไว้นะ ก็เหมือน AFK เหมือน AFK เลย ทำไมแครอทผมเปลี่ยนสีได้แล้วเนี่ย ผมก็จะมาเก็บตังค์ล้านให้ได้ ก็ล้านแล้วนะ แต่ก็จะเป็น100 ล้าน ไอ้ที่มันมีสีม่วงๆเรืองแสงอันเนี้ย เก็บได้ทั้งหมดนี่ เก็บได้ทั้งหมดนี่คือแบบว่า รวยล้านเลยนะ ทุกคน แนะนำเลยถ้า ในสวนของทุกคนมีติดแบบว่าแวววาวอย่างเงี้ย แนะนำเลยให้ทุกคนเอาไปขาย แล้วทุกคนก็จะได้เงินล้านแบบเริ่มต้น โอ้ย เพื่อน ไอ้ผมขาว เนี่ยมีต้นมาใหม่ด้วย <coughs> ต้นมาใหม่นะมันคือต้นถั่วลันเตา ผมเห็นทุกคนเขาปลูกกันแล้ว เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ อ๋อลืมไป เก็บให้หมดซะเลย เก็บเลยนะครับ ถ้าพวกเราเก็บกันหมดเนี่ย เราก็จะได้เงิน6 ล้านแบบฟรีๆเลยนะ อุ้ย กบ เดินตัดหน้าเลยนะ อุ้ย ตอนนี้เป็นฝนด้วยฮะ ต่อไปก็ ต้นแอปเปิลต้นแอปเปิลยังไม่ได้เก็บ อ๋อตรงนี้ก็ยังไม่ได้เก็บเหมือนกัน ถ้าทุกคนอยากให้ ต้นไม้ของทุกคนเปลี่ยนสีเป็นอย่างนี้ใช่ไหม ทุกคนก็ต้องรอ คืนของมูลลิตนะครับ แล้วคืนของมูลลิตอ่ะ มันก็จะ มีฝนดาวตกอ่ะ อันนี้แหละคืออัปเดตใหม่ เดี๋ยวผมเอามูลลิตไปขายก่อนไม่ใช่สิ เอาไปให้นกฮูก โห ของเพื่อนมะม่วงใหญ่ที่สุดเลย อยากได้ต้นมะม่วง เออนกฮูกบักเหรอ มาแทนนกฮูกเลยแหละ ผมมาเล่นแต่แทนนกฮูก ไม่ใช่ มาให้เจ้านกฮูกกินกัน ได้แค่สองเอง ด้านนี้ยังไม่ได้เก็บ โอ้ กระบองเพชรก็โดนเหรอเนี่ย กระบองเพชรก็โดนฝนดาวตก โอ้โห อันนี้ติดเป็นสีทองกันด้วย โอ้ ทำไมเล่นอาชีพทีไรโชคดีทุกทีอ่ะ ก็คอมพิวอะไรของเขาล่ะนะ โกลเด้นด็อก มาขุดแครอทออกมา ปลูกแครอทไว้ตรงนี้กันเลย ผมว่าได้ตังล้านแน่เลย ได้ตังล้านแน่ๆเลย มาได้ไงล่ะเนี่ยคนนี้ บางทีผลไม้ของผม โอเค เดี๋ยวเราจะมาแจกของฟรีให้คนอื่นด้วยนะครับ นายเอาองุ่นไปนะ ระหว่างนี้ก็เก็บต้นไหนก็ได้นะครับที่ พวกเราคิดว่ามันน่าจะแพง โอเค เก็บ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  เก็บต้นพริกด้วยดีกว่า ด้านนี้ยังไม่ได้เก็บเลยเนี่ย เรียกว่าไม่ได้เคลียร์เลยด้วยซ้ำ เก็บไปเก็บไป เก็บไปเก็บไปครับ <coughs> โอ้โห การที่มีฝนดาวตกมาลงที่สวนของเราเนี่ยโชคดีจริงๆเลยนะ โชคดีมากเลยล่ะ โชคดีที่สุด อันนี้คือติดสถานะมูลิสเหรอ ไม่ใช่หรอก ยังไม่หมดเลย <coughs> เวลาฝนดาวตกมาตกที่ สวนของผมเนี่ย มันไม่ได้ตกหลายๆลูกนะ คือมันตกทีเดียวได้เป็นฝูงใหญ่เลยอะครับ คือในตอนนั้นแบบว่าดีใจมากเลยอะ ไปดูสวนคนอื่นอยู่ดีๆ แบบว่า มีของตัวเองฝนดาวตกเฉยเลย น่าจะหมดแล้วมั้ง โอ้ยังไม่หมดยังไม่หมด เนี่ยเป็นวงกว้างมากเลยอะ ใครที่ปลูกแบบต้นเล็กๆเอาไว้แบบ เล็กมากอะ ต้องดูด้วยนะ แบบว่าเวลาตอนฝนตก ไม่ใช่สิ ดาวตก น่าจะหมดแล้วนะ โอเคหมดแล้วหมดแล้ว ขายทั้งหมด 3 ล้าน โอ้โห ได้ตังค์ล้านเลย ได้ตั้ง3 ล้านนี่ ว่าแต่ ในเซิร์ฟนี้มีแค่2 คนหรอ หรือว่าเพื่อนจะมีเซิร์ฟ V อ๋อ ก็จริงนี่ แบบนี้มันเซิร์ฟ V แบบนี้มันเซิร์ฟ V ฟรีอ่ะ เพื่อนมีเม่นกับหมาด้วย ตรงนี้คือขาย 600,000 ไม่เอาดีกว่า ไปดูซิเขาขายอะไรบ้าง เนี่ยต้นถั่วลันเตาอยากได้อะ หรือไม่ก็ต้นมะม่วงก็ได้นะ มันต้องรอคืนมูลลิตถึงจะมีดาวตกอีกอะ กบทำอะไร รู้ไหมว่า กบของผมชื่อว่าอะไร กบของผมชื่อว่า Azo นี่มันคือมะเขือเทศเหรอ มะเขือเทศจมดินเลย ไปขายหน่อย ทำไมขายไม่ได้อะ ทำไมขายไม่ได้ล่ะเนี่ย ทำไมขายไม่ได้อ่ะ เวลาอะไรของเขาอ่ะ ทำไมขายไม่ได้ ถ้างั้นเอาไปให้เพื่อนแล้วกัน เพื่อน ไม่ อยู่เซิร์ฟ VIP คนเดียว โอเค ถ้างั้น สำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้ผมซะด้วย ใครไม่กดก็ ระวัง ช่วงเนี้ยผม มีคนกดติดตามผมเยอะมากเลยอะ กดติดตาม500คนแล้วเนี่ย เออบ๊ายบายนะครับ อ้าว ไอ้กบ กบ กบมาลาหน่อย กบอยู่ไหน ดื้อนะเรา กบ กบดื้อจังเลยอ่ะไม่ต้องให้ดูกบแล้ว บ๊ายบายครับ